สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ Kru New นะครับมาเสริมวิธีคิดในเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ เฉลยจากคณิตศาสตร์ DLTV ด้วยนะครับ วันนี้นะครับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นั้นจะเป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ในรูปของ การนำการตัดทอนเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การคูณเศษส่วนนั้นไวขึ้นนะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ เศษ สิบสอง ส่วน สามสิบหก คูณนะครับ เศษ สี่สิบห้า ส่วน สิบแปด นะครับ ก่อนจะมาเริ่มทำตรงนี้นะครับ คุณครูให้ความรู้นิดหนึ่งนะครับว่า การคูณเศษส่วนนั้นนะครับ มีหลักการว่าให้นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วน และใช้การตัดทอนเศษส่วนเข้าช่วยนะครับ มาดูสิครับว่าข้อที่หนึ่งนั้นเราใช้การตัดทอนเศษส่วนเข้าช่วยอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ เศษ สิบสอง ส่วน สามสิบหก คูณเศษ สี่สิบห้า ส่วนสี่ ส่วน สิบแปด นะครับ ถ้าปกติแล้วนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้การตัดทอนเราก็จะคูณกันก่อนใช่ไหม ตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน ปรากฏว่า หลังจากที่เราคูณเสร็จนะครับ เราจะต้องมาทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานานครับ ดังนั้นเราใช้การตัดทอนนะครับ เข้ามาช่วยการตัดทอนนะครับ ก็ ก็คล้ายๆกับการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็คือต้องหานะครับจำนวนนับมาเป็นตัวหารมันนะครับ แต่ว่าเวลาหารนะครับ ก็ต้องหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ อย่างเช่นนะฮะคุณครูให้นักเรียนมองเศษ สิบสอง ส่วน สามสิบหก นะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตแล้วนะครับว่าเศษ สิบสอง ส่วน สามสิบหก นั้นนะครับ คุณครูสามารถนะครับนำหกมาเป็นตัวหารครับ ได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ดังนั้นคุณครูเอา สิบสอง ตั้งครับ หารด้วย หก ครับ ได้อะไรครับ นี่ฮะ ได้ สอง มาครับ และนำ สามสิบหก หารด้วย หก ก็ได้ หก มา ใช่ไหมครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะเก็บไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาสังเกต สี่สิบห้า กับ สิบแปด ครับ นักเรียนครับ สี่สิบห้า กับ สิบแปด นั้นนะครับ สามารถนำ เก้า ครับ มาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ สี่สิบห้า หารด้วย เก้า ได้ ห้า นะครับ แล้วก็ สิบแปด หารด้วย เก้า ก็ได้ สอง ครับ หลังจากนั้นครับ นักเรียนดู สอง กับ สอง ครับ นี่ฮะ อ่า นักเรียนสามารถนำ สอง มาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเลยครับ ได้ หนึ่ง กับ หนึ่ง ครับ หลังจากนั้นครับ เราก็เอานะครับจำนวนที่เหลืออยู่นะครับ ของตัวเศษมาคูณกันครับ เนี่ยฮะ หนึ่ง คูณ ห้า ครับ โอเค แล้วก็ หก คูณ หนึ่ง ครับ นักเรียนก็ตอบได้เลยนะครับเศษห้าส่วนหกครับ คือข้อดีของการตัดทอนนั้นนะครับก็คือว่าเราไม่จะต้องเราไม่ต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกแล้วอะนะครับถ้านักเรียนคูณกันเลยนะครับ ทั้งเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนใช้ตามหลักการเดิมเนี่ย นักเรียนสุดท้ายนักเรียนก็ต้องไปทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่ดีนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้การตัดทอนก็ จะทำให้การหาคำตอบนั้นไวขึ้นนะครับ และส่วนใหญ่นะครับการทำข้อสอบส่วนใหญ่นั้นในระดับที่มีการแข่งขันกันส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการตัดทอนนะฮะถ้ามานั่งคูณแล้วก็มานั่งทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนี้ อ่ามันจะไม่ทันเอานะฮะ มาดูข้อที่สองครับ เศษสิบส่วนยี่สิบห้าคูณเศษสามสิบห้าส่วนยี่สิบแปดนะครับข้อนี้นะฮะคุณครูก็ ให้ความรู้ว่านะครับจำนวนอะไรนะครับที่ลงท้ายด้วยศูนย์กับห้านั้นนะครับ มันจะสามารถนำห้านะครับมาเป็นตัวหารได้เสมอนะครับอย่างเช่นเศษสิบส่วนยี่สิบห้าตัวนี้นะฮะคุณครูเริ่มต้นนะฮะ นำห้ามามาเป็นตัวหารของ อ่าสิบและก็ยี่สิบห้านะครับอ่าสิบหารด้วยห้าได้สองเห็นไหมฮะเก็บไว้ก่อนนะ ยี่สิบห้านะครับหารด้วยห้าได้ห้าใช่ไหมครับ ต่อมาครับมาสนใจสามสิบห้ากับ ยี่สิบแปดครับ อ่าถ้านักเรียนนะครับสังเกตนะครับสามสิบห้ากับยี่สิบแปดเนี่ย มันสามารถนำเจ็ดมาเป็นตัวหารได้ครับสามสิบห้าหารด้วยเจ็ดครับได้ห้าใช่ไหมครับและยี่สิบแปดหารด้วยเจ็ดได้สี่ครับ หลังจากนั้นครับนักเรียนดูฮะนี่ฮะห้ากับห้าครับ ครูก็ตัดทอนกันอีกหนึ่งรอบครับได้หนึ่งกับหนึ่งครับ และสังเกตนะครับนี่ฮะสองกับสี่ครับครูก็เอาสองมาเป็นตัวหารครับ หารครับ ข้างบนได้หนึ่งนะ ตัวส่วนได้สอง หลังจากนั้นครับนำจำนวนนับนะครับที่เหลือนะฮะมาคูณกันนะหนึ่งคูณหนึ่งครับหนึ่งคูณสองครับตอบเศษหนึ่งคูณสองครับ เห็นไหมครับไหวไหม สังเกตนะถ้ามาคูณกันครูต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกใช้เวลานานนะครับ เอามาดูข้อที่สามครับ ข้อที่สามนะครับคือกรณีที่แบบเราไม่สามารถหา จำนวนที่มาตัดทอนได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวร่วมกันเลยนะครับดังนั้นก็ต้องใช้วิธีการหลักการเดิมอะฮะก็คือเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะ แปดคูณสิบหกนะฮะและเก้าคูณเก้าคูณสิบเอ็ดนะครับ ได้นะครับเศษหนึ่งร้อยยี่สิบแปดส่วนด้วยเก้าสิบเก้านะครับครูก็ต้องใช้ การเปลี่ยนนะครับเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับเข้ามาช่วยนะครับโดยการนำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตั้งหารด้วยเก้าสิบเก้าครับได้หนึ่งเศษยี่สิบเก้าครับ ก็จะตอบเป็นหนึ่งเศษยี่สิบเก้าส่วนเก้าสิบเก้าครับ ไปดูข้อที่สี่ครับข้อนี้นะฮะก็จะใช้การตัดทอนช่วยนะครับ นักเรียนครับเวลานะครับ ที่ตัดทอนเนี่ยบางทีนักเรียนเข้าใจว่าเฮ้ยมันจะตัดทอนได้แค่ตัวที่มันเป็นเศษส่วนของตัวมันเองอย่างเดียวนะครับแต่กรณีการคูณนะครับสามารถไขว้ได้นะไขว้นี่คือตัดทอนที่มันเฉียงได้นะครับ สังเกตนะครับสามกับยี่สิบเอ็ดนะครับ นักเรียนครับสามารถนำสามมาเป็นตัวหารได้ใช่ไหมครับสามหารด้วยสามได้หนึ่งใช่ไหมยี่สิบเอ็ดหารด้วยสามก็ เจ็ดนะครับหลังจากนั้นครับสังเกตแล้วไม่สามารถที่จะตัดทอนได้แล้วนะครับ บางคนบอกว่าเอาเจ็ด ตัดทอนเจ็ดได้ไหมคุณครูนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่า ตัวเจ็ดตัวนี้ก็เป็นตัวส่วนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวส่วนนะครับตัดทอนกันไม่ได้ครับก็อยู่ด้วยกันนะครับ อ่าหลังจากนั้นครับนักเรียนก็นำตัวเศษคูณตัวเศษครับที่เหลือนะสิบห้าคูณหนึ่ง นะครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะฮะ อ่า ตัวนี้นะครับไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้แล้วเพราะมันต่ำแล้วนะครับอ่าต่อไปแล้วนะฮะ ข้อที่ห้าครับผม ไปดูนะครับ เศษสิบเก้าส่วนสามสิบสามคูณเศษสิบเอ็ดส่วนเจ็ดสิบหกนะครับอ่าคุณครูให้อะไรมาตรงนี้ก็คือว่านะครับสิบเก้าคูณสี่เท่ากับเจ็ดสิบหกนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่ฮะ สิบเก้ากับเจ็ดสิบหกมันมีอยู่ตรงนี้ฮะดังนั้น ครูก็นำสิบเก้ามาเป็นตัวหารครับ นี่ฮะสิบเก้าหารหารด้วยสิบเก้าได้หนึ่งนะฮะเจ็ดสิบหกหารด้วยสิบเก้าก็ได้สี่ครับนี่ และอีกอันหนึ่งครับอยากให้สังเกตนะครับนี่ครับสิบเอ็ดกับสามสิบสามครับ อ่าสิบเอ็ดคูณสามได้สามสิบสามใช่ไหมครับดังนั้นคุณครูเอาสิบเอ็ดตั้งครับหารด้วยสิบเอ็ดแล้วก็สามสิบสามก็หารด้วยสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับได้สามเนาะหลังจากนั้นครับเอาตัวเศษคูณตัวเศษครับหนึ่งคูณหนึ่งนะฮะได้หนึ่ง สาม สี่ สิบสองฮะ เห็นไหมครับว่าไวนะครับ ครูแนะนำใช้วิธีนี้เลยนะครับอ้าวมาดูกันครับข้อที่หกครับ เศษยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบห้านะครับคูณเศษหนึ่งร้อยสี่สิบสามส่วนแปดสิบเอ็ดนะครับอ่าก่อนอื่นนะฮะเราก็ ยี่สิบเจ็ดกับแปดสิบเอ็ดนะครับครูใช้ อ่า นำเก้านะครับมาเป็นตัวหารนะครับ ยี่สิบเจ็ดหารด้วยเก้าได้สามนะครับเก็บไว้ก่อนนะ แปดสิบเอ็ดหารด้วยเก้าก็เก้านะเก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะครับได้เก้า อ่าหลังจากนั้นครับดูนี่ฮะสามกับเก้าก็สามารถตัดทอนกันต่อได้นะครับโดยการนำสามมาหารใช่ไหม สามหารด้วยสามได้หนึ่งฮะเก้าหารด้วยสามได้สามครับอ่านี่ตัดทอนไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นครับคุณครูก็ให้นักเรียนสังเกตครับถ้าเอาหกสิบห้าหารด้วยสิบสามมันจะได้ห้าครับเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสามหารด้วยสิบสามมันได้สิบเอ็ดครับดังนั้นฮะตัวนี้ฮะสามารถนำสิบสามมาหารได้ครับ หกสิบห้าหารด้วยสิบสามได้ห้าครับแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสามหารด้วยสิบสามได้สิบเอ็ดครับ หลังจากนั้นครับ จำนวนนับที่เหลือมาคูณกันครับสิบเอ็ดคูณหนึ่งนะฮะได้สิบเอ็ด ห้าคูณสามก็สิบห้าครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนะครับ ติวเสริมความเสริมวิธีคิดนะครับในการเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนั้นลองฝึกทำกันดูนะครับเพราะว่า เรื่องของ การตัดทอนนั้นถ้าไม่ฝึกบ่อยๆนะครับเราก็จะมองไม่ออกว่าตัวไหนควรจะตัดทอนกับตัวไหนนะครับ ถ้านักเรียนนะครับฝึกบ่อยๆรับรองนะครับสามารถนำวิธีการนี้ไปใช้และก็ สามารถที่จะนำไปใช้ในระดับการเรียนที่มันสูงขึ้นได้ด้วยนะครับดังนั้น ก็อยากให้นักเรียนทุกคนนั้นฝึกกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ เสริมวิธีคิดนะครับในเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามคุณครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ